แล้วไอ้เจ้าการยังมีเจ้าการข้างในไหม
หนูลืมไปแล้วเหรอ
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ไปล่อ ไปขึ้นทางนู้นขึ้นทางนี้ที่ไหน
โอ้ เอาจากกบอีกแล้ว กี่ขวบแล้วเนี่ย
ยังไม่3 ขวบเลย
ฮะนี่เด็กโตจัง
กินเก่ง
พูดเก่งด้วย
เพิ่งจะพูดเก่งนี่แหละ
จะอนุรักษ์จำ
นี่ก็ไม่ทิ้งเดี๋ยวต้องปล่อยไปก่อน นี่ก็ว่าให้มันไปเรียนก่อนน้องให้เรียนไม่เรียน
ไข่ดาวก่อน เล่นดีกว่า
โอ้ ตัวเบลอเลย ใหญ่
หนูต้องตั้งใจฟังอย่างมาก
เพิ่งจะพูดเก่งไง ต้องแปล ต้องใช้ล่าม ไปขึ้นทางนู้น
ยาง ขึ้นทางไหน เนี่ยมาทำเป็นคนสวนโลกไอ้พี่
ตกร่อง ตกร่อง
ไปยังอะแก
ยังไม่เลิกไปไม่อยากไป นี่ปอไหนแล้วเนี่ยลูก
ขึ้นปอ ไวเนาะ
แป๊บเดียว
เก่งมาก
เป็นสาวเลย
เพิ่งเห็นเข้าปหนึ่งมานี่ปห้าแล้ว อายแล้วไล่พี่การติดๆเลย ยังเห็นผู้การเอาน้องไปเลี้ยงที่บ้านมานี่เลย
แล้วสูงกว่านะเนี่ย
เด็กเริ่มโตก็อย่างเงี้ยแหละ
ผิวปล่อยลูกบอลเนี่ยผิวปล่อยลูกบอล ปล่อยลูกบอลเลยผิวเอาลูกบอลออก
ต้องวิ่ง
ถุงพลาสติกออกผิว
หมอสั่งให้วิ่งหัวใจเล่น
ออกกำลัง ต้องออกกำลัง
ผิวนั่งด้วยเด้
ไม่ค่อยกินนะเนี่ย
หิวข้าวด้วยลงมา
อะไรอร่อยถูกปากก็กินได้เยอะหน่อย
กินเยอะ อะไรแบบไม่ถูกปาก
น้องได้เล่นแล้วลูกแล้วน้องต่อหลัง
นิดๆหน่อยๆ
เดี๋ยวลบมาทุกวันตาย ยังไงพรุ่งนี้ก็ทิ้งห่างแล้วว่ะ